ช่วงนี้ครับเรามาดูเรื่องราวฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาครับมีเกม Friday Night ครับ1คู่ครับเป็นการเจอกันระหว่าง PT ประจวบครับเปิดบ้านเจอกับลำพูนวอริเออร์แล้วก็มีดราม่าท้ายเกมครับทำให้คู่นี้เสมอกันไป1-1ครับ พาไปดูเกมฟุตบอลไทยลีกครับที่สนาม3อ่าวสเตเดียมนะครับเจ้าบ้านครับ PT ประจวบครับเปิดบ้านเจอกับลำพูนวอริเออร์นะครับเกมนี้เนี่ยลำพูนก็ถือว่าผลงานในปีนี้ยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่นะครับส่วนประจวบเนี่ยในบ้านนี่รักษาสถิติไม่แพ้ใครมาต่อเนื่องเลยนะครับเริ่มเกมมาครับมีโอกาสลุ้นจากฝั่งลำพูนวอริเออร์นะครับในช่วงนาทีที่ 41 นะครับเป็นจังหวะแพเนลเอ็มลาป้าครับกระชากบอลหลุดเดี่ยวมาแล้วบอลยิงลูกนี้ไปในชนเสาครับ จังหวะแตะหนีประตูไปแล้วครับแล้วก็ดวลเดี่ยวกับตาข่ายแต่ว่ายิงเนี่ยแม่นเกินไปหน่อยครับไปโดนเสาเด้งออกมานะครับจากนั้นเนี่ยก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครึ่งหลังครับมีจังหวะที่ลำพูนเป็นประจวบได้ลุ้นบ้างครับจังหวะโหม่งของยัสเปอร์ดีโฮมนะครับบอลเนี่ยเข้าประตูไปแล้วครับแต่ปรากฏว่าเช็ค VAR และมีจังหวะล้ำหน้าครับ ก็เลยทำให้ประจวบยังไม่ขึ้นนำนี่ครับตีเส้นมาชัดเจนเลยครับ ถือว่ามีโอกาสทั้งคู่เหมือนกันครับท้ายเกมครับนาที 85 นะครับเป็นลำพูนวอลเลอร์นะครับมาได้ลูกจุดโทษครับจากการทำฟาวล์ของประสิทธิ์จันทุมผู้ตัดสินชี้เป็นจุดโทษทันทีครับจังหวะที่ประสิทธิ์เนี่ยถึงบอลช้ากว่านะครับเจอดึงบอลหลอกครับแล้วก็ไปรวบขาครับทางด้านของ นักเตะอย่างสุรัตน์นะครับทำให้เป็นจุดโทษครับแล้วก็เป็นวิลเลียนโบต้าครับยิงประตูให้กับลำพูนขึ้นนำไปก่อนครับ1-0ครับ แต่ว่าท้ายเกมครับเจ้าถิ่นประจวบมาได้จุดโทษบ้างครับจากจังหวะปะทะกันระหว่างหม่องหม่องระวินกับพันธมิตรประพันธ์ครับจังหวะนี้เลยครับตอนแรกผู้ตัดสินเนี่ยไม่ได้ว่าอะไรครับปล่อยบอลเล่นต่อแต่มีสัญญาณจากห้อง VAR ครับบอกว่าให้มาเช็คหน่อยว่ามีโอกาสจะเป็นลูกจุดโทษได้เนี่ยครับ โอ้แต่แฟนๆลำพูนนี่อาจจะไม่เห็นด้วยเพราะว่าจังหวะเบียดเนี่ยมันก็ไหลต่อไหลนะแต่ผู้ตัดสินเนี่ยก็ไปเช็คจอด้วยตัวเองนะครับแล้วก็กลับมายืนยันครับว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะฟาวล์ครับแล้วชี้เป็นจุดโทษให้ฝั่งเจ้าถิ่นเลยครับ
ครับ
และนาทีทดเจ็บนี่คือจะหมดอยู่แล้วครับแล้วก็เป็นตาอัวเฟเรล่านะครับรับหน้าที่ยิงลูกนี้ครับเพื่อเซฟแต้มนะครับทำให้ประจวบเนี่ยเก็บได้1คะแนนครับยิงเข้าไปจบเกมเสมอกันไป1-1ครับประจวบเนี่ยอยู่อันดับ5ส่วนลำพูนอยู่อันดับสุดท้ายมี7คะแนนครับท่ามกลางดราม่าในช่วงท้ายเกมเลยครับ
โอ้โห โอ้โหเป็นที่พูดถึงในโซเชียลมีเดียต่อเนื่องเลยนะกับลูกโทษลูกที่2นะครับที่ประจวบได้มานะครับ
ครับ ต้องขอบคุณภาพไฮไลท์นะครับจาก AIS Play ด้วยนะครับ นี่คือผลของเมื่อวานนี้ส่วนวันนี้ครับโปรแกรม3คู่นะครับก็จะมีสุโขทัยครับจะเปิดบ้านเจอกับพลังการ FC นะครับมีสิงห์เชียงรายเจอกับนครราชสีมามาด้า FC ครับแล้วก็คู่1ทุ่มเป็นอุทัยธานีจะเจอกับเมืองทองยูไนเต็ดครับ
ครับผมก็รอติดตามกันได้ครับ3คู่วันนี้นะครับกับศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับ